เห็นว่าหลวงพ่อนะเป็นพระที่มีมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล
จะน้อมเอาเครื่องไทยทานเหล่านี้
คือท่าน แม้ว่าท่านจะไม่เป็นผู้บริหาร
ไปถวายเป็นพุทธบูชา
ในระดับสูงมาก เมื่อก่อนนะนะแต่ว่าด้วยจิตที่มีเมตตาและก็มองการไกล
แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า
คือโดยเฉพาะหลวงพ่อนี่ก็ต้องยอมยอมรับว่า
พระอรหันต์ทั้งหลาย
ท่านเป็นนักการศึกษาเป็นนักพัฒนาเป็นนักเผยแผ่
ที่ท่านดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้ว
เพราะนั้นอาจจะเห็นว่า เรื่องการศึกษาในโดยเฉพาะปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ให้ความสำคัญโดยนิมนต์พระ
นับตั้งแต่พระเนจุบัน ท่านดับขันทุกขันคือถอดกายทั้งหมด
ที่สอบปริญญาเก้าประโยคทั่วทั้งประเทศไทย ที่จริงก็ไม่ได้เป็นหน้าที่โดยตรงแต่ด้วยความเมตตาด้วยเห็นความสำคัญแล้วก็เป็นการให้กำลังใจกับผู้ที่มาสอบ
เหลือแต่ข้าวกายกับผม แต่ว่า ผมหงอน
ที่สอบปริญญาธรรมถือถือว่าเป็นการเรียนสูงสุดของคณะสงฆ์เนี่ยท่านเลยก็นิมนต์มาจากทั่วประเทศ
เกศ นับจาก
มาให้การฉลองปริญญาธรรมเก้าประโยค
ไปจากการพร
มีการทำทำเนียบ
ไปถวายไหว้กราบไหว้สังฆทาน
ประวัติทำเนียบของพระพระปริญญาธรรมเก้าประโยค มอบมีการมอบพัดรองผ้าไตรถือว่าเป็นการให้กำลังใจ
มัดผมให้ทุ่ม
เพราะคนเรานี่จะจะเป็นพระเป็นโยมก็แล้วแต่แต่เรื่องกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
เรือมาอย่างเป็นระเบียบ สงบนิ่ง
สำคัญไม่น้อยเหมือนกันเพราะนั้นหลวงพ่อพระเดช
ไม่ละแลและกลางคืน
พระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้
เข้านิโรธสมาบัติ
จึงได้จัดงานนี้เป็นงานหลักมาเป็นเวลาสาม
เลยแทรกหลังกลางบารมี
สามสิบปีแล้วก็ถือว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่ในเรื่องนี้อย่างดียิ่ง
นิ่ง สว่างสวัย
และนอกจากนั้นทางจังหวัด
ในธรรมชาติอันบริสุทธิ์
สามชายแดนสามจังหวัดภาคใต้ที่
ใส
จังหวัด
บริสุทธิ์
ยะลานราธิวาสเนี่ยที่ว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ว่าปูชนียทานทั้ง
ท่านก็ช่วยมาเป็นปีที่ยี่สิบแล้วสามร้อยยี่สิบสามวัด
นำเครื่องไทยทานเนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา
ก็ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยในฐานะว่า
แด่พระธรรมกายของพระเจ้าพระอรหันต์
เป็นเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันที่เขาลำบาก ไม่สะดวก
ที่ท่านเป็นเนื้อนาบุญ
เพราะนั้นท่านก็ให้การช่วยเหลือมาทั้งปัจจัยทั้งข้าวของเนี่ยเท่าที่ได้ทราบมาเนี่ยก็เห็นว่า
ทั้งหลาย นิ่งแล้ว ไม่ทุ่น
หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ช่วยมาตลอดครับทำให้พระสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย
นิ่งสงบ กายใสกายสะพรั่ง
คือลืมตาอ้าปากได้คือมีความสะดวกขึ้นเพราะบางที่บางแห่งออกบิณฑบาตไม่ได้เลยไอ้นี่ก็น่าเห็นใจ
มีรัศมี ไม่มีอะไรกำบัง
ทีนี้นอกจากนั้นแล้ว
โล่ง
ท่านก็เป็นนักเผยแผ่สามารถที่จะเอา
ลุกเต็ม
พระพุทธศาสนาเนี่ยไป ไปเผยแผ่ได้ทั่วโลกเท่าที่ทราบมาจะจริงข้อมูลจะคลาดเคลื่อนยังไงก็ไม่รู้แต่ได้ข่าวว่า
เมื่อน้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา
วัดพระธรรมกายเนี่ยไปสร้างวัดไว้ทั่วโลกถึงสามร้อยกว่าวัดนี่ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
พระสังฆทานบุญทั้งหลาย ตรงนี้สำคัญ
ให้ชาวโลกนี่เขาได้รู้ว่าพุทธศาสนามีอยู่ในโลกนี้
ที่ลูกต้องหยุดนิ่งให้ดี
แล้วก็เป็นศาสนาที่ มีเหตุมีผล
หยุด
เป็นเป็นศาสนาที่ทำให้คนมีปัญญาทำให้คนฉลาดทำให้คน
ที่แรกเราบังคับธูปลงก็ได้พอแล้ว
ดับทุกข์ได้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงเห็นความสำคัญตรงนี้จึงได้มาสร้างฐานวัดพระธรรมกายแห่งนี้เพื่อเป็นการรวมชาวพุทธทั่วโลก
มันก็ถูกทั้งหลาย เราไม้ธูปเทียนไม่ทาถวาย
ให้มาที่นี้แล้วก็ ออกออกจากที่นี้แล้วก็กระจายไปทั่วโลกก็นับว่าหลวงพ่อเนี่ย
แต่ท่านไม่ได้ขบฉันกับพระสงฆ์
ท่านได้ทำงาน
มนุษย์
ที่เป็นประโยชน์กับสังคมต่อต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาและต่อสังคมส่วนรวมได้เป็นอย่างดี
ท่านก็นำเตียงนั่ง ที่บน
ครับผม
เชื่อมจรด
ก็ในฐานะที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดและพร้อมด้วยพระเถรานุเถระที่มาร่วมในวันวันนี้ก็มาท่านมาร่วมทำบุญ
บุญเข้าสู่ทุก คุณยามสังขารกระแสทาน
ให้ท่านได้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคาพาธปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
มาซ้อนอยู่กลางกายเราเยอะๆเลย
แล้วก็ ท่านก็ได้ทำบุญวันนี้ได้ข่าวว่าสองสองพันสองพันวัดในถวายสังฆทานสองพันวัด
มหาปุญญทาน ทุกทีเดียว
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นในเท่าที่ได้ทราบแต่ละปีเนี่ยท่านจะไป
บุญเกิดขึ้นเร็ว
ทอดพระทอดกฐินให้กับวัดต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
บุญติดกลางกายของเรา
เท่าที่ทราบมาก็รู้สึกว่าเป็นจำนวนมากมากพอสมควร
อย่างเนื่องเป็นทิพยสมบัติ
อันนี้ก็ถือว่าท่านได้ทำ
ในเทว
ท่านได้สร้างกุศลแม้เป็นพระก็จริงแต่ท่านยังได้มีการวางทาน
แล้วท่านกระโดดกลางโลก
ให้ปัญญาแล้วก็ให้การ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นประโยชน์กับสังคมต่อพระศาสนาเนี่ยต่อ
วิบากกรรมวิบากมโน
ต่อส่วนรวมดังอย่างดียิ่งกับผมก็ต้องขอ
กรรม แล้วก็ในที่ผิดพลาด
ขอบคุณ และก็ขอชื่นชมและขอให้ท่านท่านนี่มีอายุมั่นขวัญยืน
ทั้งใน
แล้วก็มี มีอายุยั่งยิ่งยืนนานสืบต่อไปครับผมการถวายกฐินนั้นนะ
ปัจจุบันชาติ ตัดลองมาให้เจรจาเบา
ก็ถือว่าเป็นสังฆกรรมในในทางพุทธศาสนา แล้วก็หลวงพ่อหนึ่งจึงเห็นความสำคัญในสังฆกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้นะก็ท่านก็เลยถือโอกาสอันเนี้ยที่
ด้วยอานุภาพแห่งวิชาที่บอกให้ กรุณาบุญเนี่ยที่ทำอยู่แล้ว
ท่านยังทำได้อยู่ก็คือไปถวายสังฆไปถวายกฐิน
ทำเราคล่องเรา
ให้กับวัดต่างๆที่เขายัง ยังยังลำบากอยู่เนี่ยให้เขาได้ มีโอกาส
ชักทวีไปแล้ว
ได้นำปัจจัยในส่วนนี้ที่เกิดจากการถวายพระถวายกฐินนี่นะได้ไปใช้สอยในการบำรุงพระสงฆ์ในการถวายในการ
เราจะของเรานิ่ง นิ่งนิ่งให้ดีนะจ๊ะอย่างกับสมา
ดูแลวัดให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปครับผม ในฐานะที่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะบวชมาตั้งปีห้าสิบ
ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็ได้พ้นทุกข์ ที่ได้มีสุขน้อยก็ได้สุขมาก
ห้าสิบห้าพรรษาห้าสิบหกพรรษาจะ
สุขมากมากเลย
สิ้นพรรษานี้เป็นปี ที่ห้าสิบหก
ขออนุญาตน้อม
เพราะนั้นก็กับผมในในในนามของเจ้าคณะจังหวัดกระบี่
ท่านบรรลุ เป็นที่สมบัติ
ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่
ที่อยู่ในภพภูมิที่ละบุญได้
ก็ต้องขอ อวยพรโดยโดยอาศัย
ละไม่ได้มันก็คงจอ
บารมีธรรมของพระพุทธเจ้าคือให้ท่านมีอายุวันนะสุขะพละ
จดจ่อ ไปตัดรอน
ปฏิภาณธนสารสมบัติและก็มีทรงมีอายุมั่นมั่นขวัญยืนสืบต่อไป
วิบากกรรม เพราะฉะนั้นบุญนี้ต้องทำให้สังวร
เพื่อเป็นที่พึ่งของของคณะสงฆ์และก็ญาติโยมสืบต่อไปครับผม
ในพระที่ท่านรู้ กัน
แม้ อาจมีใครไม่รู้ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างที่อัศ จันใจ แม้ อาจมีใครไม่รู้ ลูกรู้และซึ้งหัวใจ
ตะวันธรรมที่ยิ่งใหญ่คือขวัญชัยเราทุกคน
แม้ อาจมีใครไม่รู้ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง